กลับแล้วพี่น้องกลับแล้ว ตอนนี้3 ทุ่ม 4 ทุ่มค่ะพี่น้อง ตอนนี้4 ทุ่มของประเทศสวีเดนค่ะพี่น้อง เข้าอุโมงค์ใต้น้ำค่ะลอดอุโมงค์ใต้น้ำจ้า สิกลับบ้านแล้วเด้อ เข้ามาในเมืองยอตะบอยแล้วจ้า ออกไปเยี่ยมน้องสาวเมืองสเตนุงซุนจ้าพี่น้องจ้า นี่เอาเวลากลางคืนของบ้านเมืองเพิ่นมาให้เบิ่งให้ชมนำกันเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะร่วมการเดินทางกลางคืนกันออกไปหาน้องสาวกะกินข้าวกินน้ำนำกันแล้วก็เว้าคุยจาพาคีกันสนทนากัน เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เที่ยสิได้กลับบ้านพี่น้องก็ขวบเก่านี่ล่ะ <laughs> ไปยามใดก็กลับ9 โมง 10 โมงแต่ว่ามื้อนี้กลับ9 โมง กลับ3 ทุ่มจ้ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิ4 ทุ่มแล้วยังอีก4 นาทีก็4 ทุ่มจ้ะพี่น้องจ้า เข้ามาในเมืองแล้ว เข้าในเมืองโกเทนเบิร์กแล้วจ้ะพี่น้อง พุ่นเห็นแสงไฟแสงสี ยามค่ำคืนราตรีในเมืองจ้าพี่น้องจ้า เลื่อนล่างตึกเลื่อนล่างบ้านช่อง แล้วก็พร้อมไปด้วยโรงแรม ในเมืองโกเทนเบิร์กจ้าพี่น้องจ้าโรงแรมสูงๆระดับ5 ดาวจ้าพี่น้องพุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง โรงแรมในเมือง นี่แหละจ้าสถานที่ที่พัก ผู้ใดไปมาหาสู่ก็มาพักนี่จ้าสถานที่ โรงแรมนี่ <laughs> Hotel พี่น้องได้มาพัก hotel สวยงามหรูหรา อลังการพี่น้องใกล้สนามฟุตบอล กลางสนามฟุตบอลกลางของเมืองโกเทนเบิร์กจ้า คันมีนักฟุตบอลมาเตะดังๆมาเตะเขาเจ้ามาพักโรงแรมอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ล่ะกำลังพากันกำลังเดินทางกลับบ้านกลับซองจ้าพี่น้อง ยามค่ำคืน <laughs> เว้าเสียงก็บ่ทันปกติดอกค่ะพี่น้อง แม่เลื่อนพาไปก็บ่ทันได้ปกติเสียงก็เลยจ้าพี่น้องจ้า ก็ยังเสียงแหบเสียงแห้งอยู่ก็บางพักหนึ่งหายไปพี่น้องก็บ่ว่ากันเนาะแม่เลื่อนก็กำลังดูแลสุขภาพเจ้าของอยู่จ้า ตอนนี้ก็กำลังเข้าไปหาพี่หาน้องหาเพื่อน พี่น้องเพื่อนฝูงทุกผู้ทุกคนอย่างไรก็ขอโทษขออภัยเด้อกันไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงผู้ใดก็เลยจ้า วันนี้ก็มาให้พี่น้องชมนำกันจ้าพี่น้องค่ำคืน ในราตรีที่เดินทาง แต่บ่ได้เอาให้สนามเบิ่งสนามสวนสนุกให้เบิ่งเนาะบางหัน <coughs> นี่ล่ะพี่น้องการเดินทางก็บ่แม่นง่ายจากอัน บ้านนี่ออกไปหาบ้านน้องสาวขับรถชั่วโมงกว่าๆพุ่นล่ะจ้า เพราะว่าสองตายายบ่ขับรถเร็วขับรถพอประมาณ พอไปพอมาพี่น้อง <coughs> พอได้ไปฮอดจอดถึงเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆ ที่มาเยี่ยมชมนำกัน อันนี้ก็ในค่ำคืนราตรีของประเทศสวีเดนของเมืองโกเทนเบิร์กจ้า พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่มารับชมเด้อจ้าเด้อ นี่ แม่เลื่อนพาไปก็นั่งในรถนี่ล่ะจ้า พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชมย้อนหลังจ้า พี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ่มีสาระก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ติดตามกันคลิปหน้าว่าแม่เลื่อนพาไปไส ชีวิตของแม่เลื่อนพาไปจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ